สวัสดีครับนะครับตอนนี้ ที่กก กาแฟ ฝากนะครับเอาอะไรมาฝากไม่รู้นะครับ
อ๋อทำบ้านแล้วพี่
ทำบ้านให้สายบุญครับ อะไรเอ่ย
เอ่อมั่งมี รูทินแซด
อ๋อนี่นี่
ฝากมาให้พี่ พี่อ๋อกับลูกชาย
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม
ของพี่อ้อมเนาะ
พี่อ้อม
อ่าขอบคุณครับแล้วนี่ไปไหนกันครับ
ขึ้นไปขายกาแฟนั่นแหละ
โอ้ครับ
ครับ
ลุงก็มาอยู่ได้ลุงก็
โอ้ยังว่าอยู่บ้านอยู่ตรงไหนตรงไหนวะอยู่ตรงนี้นี่เอง
สวนทางเมื่อกี้นี่ อืมครับครับ
ไปแล้วพี่อ๋อ
จ้าจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับอ่านะครับ
ครับผม ครับครับครับ ร้านไหนอร่อยเด้อ
จ้า ของ พี่อ้อมนะพี่อ้อมมามั่งมีนะครับลูทินแซดเราเนี่ยฝากของกินมาให้ครับในช่วงกักตัวครับ อ่าเอามาจากอ่าให้กินกาแฟขอบคุณพี่อ้อมมากครับ นี่ก็จะไปขายกาแฟต่อนะครับนั่น อ่ะ ของกินช่วงกักตัวนะครับได้แล้ว ก็มี ปลาหมึกย่างกุนเชียงแล้วก็ น่าจะเป็นหมู หมูฝอยหรือเปล่าหมูเส้นหรือเปล่าเนาะนี่นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณด้วยผมมองเห็นหรือเปล่าเนาะนี่ ทำไมมันย้อนแสงวะนี่ บรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้ สุดยอด เออครับเออ อ่าชื่อเออครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่อ้อมมากรอดตายไปอีกแล้วนะครับ เนี่ยดูบรรยากาศครับสุดยอดนะครับ ยิ่งกว่ายิ่งกว่าวังน้ำเขียวอีกนะครับแถวนี้นะครับ บรรยากาศดีกว่า
ค่ะลุงเอ๋อ
เอา เอาจริงเลย <laughs> เอาจริงเลย <laughs> อ่า
โอ้เราต้องแนะนำตัว
นี่นะครับ เริ่มต้นไปแล้วนะครับวันนี้ต้องได้มุงนะครับวันนี้น่าจะได้มุง ตอนเย็นๆถึงจะมุงเนาะถ้ามุงตอนนี้ ผมก็ไม่ช่วยขึ้นนะพี่นะ
<laughs>
<laughs> ยิ่งกว่าเอาเนื้อไปตากแดดอีกนะครับ
ออกแห้ง
อบแห้งอบแห้งไปเลย เดี๋ยวขึ้น ไม้ก่อนนะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ หันแบบนี้บ่ไม่หันแบบนี้
ถูกถูกแล้วถูก
นี่ดิ อ่าอย่างนี้มันถึงจะถนัด อ่าจับ
พอพอไปจ้ะพอไปจำน้ำลาวผม
นี่พี่จะไปดันเสานะวันนี้ โอ้ตายแล้ว แบบนี้เมื่อกี้ดีแล้วเนาะนาย
อืม
ยับ ยับนะ
ใกล้ได้ใกล้ได้หลังใกล้ได้หลังคาแล้ว
ฝนก็จะตกอยู่แล้วนี่เนาะโอ้ยเนาะฝนนะฝนหลังคาเทกันเด้อใครตก นิ้วไทยลุงไอ้เนี่ย
ค่ะ
สร้างภาพเท่าไหร่กันเนี่ย
อ่ะกี่นาที
นั่นแหละมันห้าเลยเนี่ยมันห้ายังเนี่ย
ห้าถึงแปด
ห้า
สาม
สามนี่เลยเนี่ยโอ้แปดเด้อ
ค่ะ
ไทยไทยเห็นเด้อลุงเด้อ
<laughs> โอเคค่ะเราเราต้องซูมขนาดนั้นเลยเหรอ
ภาพ
ตรงกลางก่อนก็ได้ ตรงกลางก่อนก็ได้
เสามันจะเบี้ยวเข้าเลยเดี๋ยวกันเถอะ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นมาพี่เหรอขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงรัด
เดี๋ยวนะ ไปยังทัดเลย
เสามันดึงเข้าเสามันล้ำเข้าไปนี่บ่
เออ
ล้ำเข้า
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผม
ปัญหาครับตัวนี้นะ
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
ตอนนี้มันจะดึงดึงจะเข้าไปหา เดี๋ยว ทำที่ใส่ไม้โค้กับไม้ขี้กับ
ดึงเข้าไป
กันเอา
ใช่
ทำอันนี้ระเบิดใส่
เดี๋ยวตีก่อน
บ่ได้ละ
เวลาเราจะใส่เราค่อยดึงหานะครับเอา
เราใส่จะทันตรงนี้เนาะ
อ่าอันมาปิดเลยลูก ยางฮักเอายางมาปัด ยางนี่คือบ่มีบ่ยางนั่น ยางมาหัด
เอาหน้านะครับเอาหน้า แต่จริงๆตีตะปูไม่ได้นะผม
<laughs>
มันจนแห้งเลยอยู่ มึงจะเจอมึงขี่รถขี่รถแมนอยู่ดิ ขี่รถแมน
เป็นโรคซึมเศร้า
อ่ะรับละนอนได้อีกแกผม คนมีดีวิเพิ่นมาหันตะนอน
ยอดขนาดเบี้ยวยังตีให้ตรงได้
ถ้าเรานี่เบี้ยวซ้ำไปดีเด้
แล้ว
เดี๋ยวพี่อ๋อจะวัดระดับก่อนนะครับ
เอาจากไหนต่อ
เอาไปที่กลางล่ะ
ฮะ
ไม่ได้คนนี้
จะทันบ่
มาไหลกันบ่
ฮะ
ไหลตะปูกันบ่
ไหลตะปูกันก็ได้ ไหลตะปูกันจะได้พักยังไง
ก็จะนำเสยละ
โอ้มันไม่เท่ากันนะเท่ากันเท่าติดติโยมันจะเท่าเนาะ
โอ้แดดร้อนนะเนี่ย
หรือพออาบใดอาบดีโค
มันเย็นเลย
เย็นแม่นอยุมันยันไข่มันแบบ
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมโอ้น่ารักมากครับพี่อ๋อนะครับพี่อ้อนะฮะพี่อ้อหรือว่าพี่อะไรนะ
พี่เอ๋อ
พี่เอ๋อเหรออ๋อพี่เอ๋อน้องชายนะครับ เออเฮ้ยพี่ชายสิ พี่ชายนะครับอืมพี่มันธนาสวัสดีนะครับผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปกัน
อ่า stop spam เฮ้ยมีสแปมด้วยเหรอ จริงเหรอครับมีสแปมด้วย ไหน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 เดี๋ยวล่ามโซ่ไว้หาไม่เจอหาไม่เจอมีด้วยเหรอ ถึงว่านะครับ
เราเอาเท่า
ขอดูขอดูขอดูนิดนึงครับผมแม่ผู้ใหญ่ ทุกตารอบสองยังไม่มา รอบแรกอ๋อครับ
ครบยังครับ
ทุกวินาที
นะ
ครบอันนี้หกนาทีห้าสิบหกแล้ว
เชิญนะครับ
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ส่ง
เราซูมขนาดนี้เหรอลุงเหรอ
นะ
อ่าตุ๊กตาไว้จะอ๋อไม่ทันนะครับหนัง
ซื้อ พอขนาดนี้ก็พอดีแล้ว
แม่ผู้ใหญ่บุกอ่าทันทีเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ทันนะ เดี๋ยวหามุมตรึมบ่สะรึตึมตึมบ่ สวัสดีนะครับอ่าตอนนี้ก็ขึ้น ท้องอย่างพวกอันนี้ซีโอ ไม่คอเสาอ๋อรัดคอเรียบร้อยนะครับผม รัดคอเรียบร้อยแล้วแต่ต่อไปเราก็จะ
ฟังฟังแล้วไม่ได้รัดบอกฟัง
นี่กลาง นี่หนึ่ง
ตัวสั้น
ตัวยาวนี่นะ
เอาคู่เหรอ
คู่อันนี้ต้องคู่
อ๋อต้องคู่ ก็ยังสัตว์
ได้
ต่อไล่ก่อนเดี๋ยวช่างเขาต่อ
แล้วต่อ รัดคอทั้งคู่ทั้งคู่หมุนทั้งคู่เหมือนกลางแล้วก็ทั้งคู่เลยนั่น มันรับน้ำหนักตัวนี้เนี่ย
โยมมาไปง่าย เราไปคู่